สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Soul Land Hunting World นั่นเองคุณผู้ชมครับเกมมือถือจากอนิเมะตำนานจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองนะผู้ชมครับที่มาพร้อมแผนที่ขนาดใหญ่แบบ Open World นะครับมาพร้อมกราฟิกอลังการงานสร้างเลยนั่นเองนะผู้ชมที่นะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับนะเปิดมาแบบนี้อลังการน้องต่ายนะไอ้ แบบนี้เลยท่านผู้ชมครับมาแล้วโอ้โหดูกราฟิกอลังการเวอร์เลยนะครับจริงๆตรงนี้เราสามารถทำการ skip ด้านขวาบนได้เลยนะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะครับตัวละครเนาะ นี่ครับผมเราก็เล็งตัวผู้หญิงเลยนะครับผู้ชายเราไม่เล่นนะ ใช่ไหมสลับมาเป็นผู้ชายก็เป็นแบบนี้ อันนี้แล้วแต่จะเลือกนะแต่เราเลือกตัวผู้หญิงแล้วกันนะครับนะ นี่ เล่นตามความชอบนะ ดูก่อนว่ามี preset อะไรให้ปรับแต่งไหม ดูมันเปิดมาแบบเวอร์วังเลยนะ
修罗谷地势崎岖，
ไม่มีปรับแต่งอะไรเลยเหรอพี่
山石峭立，
คือเลือกตัวละครปุ๊บพี่เข้าฉากเลยนะ
人迹罕至。
skip เลย
虽然按照我现在的实力，
โอเค เดี๋ยวเริ่มตรงนี้นะครับมันทำการปรับ setting อะไรได้หรือเปล่านะครับผมจะปิดแค่ตัวเสียงดนตรีเฉยๆ
面对百年魂兽并没有100%的把握。
แล้วก็ปรับภาพนะครับ น่าจะโอเคแล้วแหละ ประมาณนี้นะครับ
但为了进入史莱克学院，
ตัวเกมนี้มีทั้ง PC มือถือ Android iOS นะครับนะ
今天必须把它变成我的魂环。
นี่ โอ้ เหมือน combo จะมันนะครับแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัวนะตัวเกมมีไอตัวระบบ auto มาช่วยเล่นอยู่แล้วนะครับ
这群曼陀罗蛇的年份不到，这还远远。
นะ skip ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปจับไอพวกสัตว์วิญญาณนะครับเอาพวกวงแหวนหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหม เนี่ย dash ก่อน dash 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 นะ dash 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 นะ dash นี่โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันดู คือดูดีอ่ะ คืออันเนี้ยผมก็อ่านนะแต่ผมจำเนื้อเรื่อง
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด
结束这一切吧。
24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
โอเค
光光来了，
นี่ครับ อันนี้จะเป็นคู่หูเนาะ
我们必胜！
รวบตึงครับผม
那当然了。
นี่รวบตึงดูดเข้ามาดูดเข้ามา
让蓝烟草生长吧。
นี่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 โอ้โห ยังไงลูกพี่ยังไงยังไงยังไงรวบตึงรวบตึงรวบตึง นี่แน่นี่แน่รวบตึงรวบตึงซ้ำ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 
欢迎天罗网。
โอเค มา จับเดี๋ยวจับก่อน เด็ดออกมาก่อน
虚无星玄。
รวบตึงครับผมมาดูเข้ามา แล้วทีนี้นะครับทำการ ดูดนะครับผมเราจะเอาวงแหวนเขาใช่ไหมเวลาที่จะล่านะ มา เวอร์วังอลังการงานสร้างครับผม ดูครับ ปุ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับผมวงแหวน200ปีแล้วเปล่าเนี่ยอันนี้เดานะเพราะว่าอ่านไม่ออกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับได้วงแหวนคือเกมนี้หรือว่าใครไม่เคยดูอนิเมะหรือว่าไม่เคยอ่านนะครับในส่วนของ
只是区区百年魂。
การ์ตูนอันนี้นะครับก็คือ ตัวเกมจะดึงวงแหวนวิญญาณจากพวกสัตว์วิญญาณอะไรแบบนี้นะครับเพื่อพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็วงแหวนตัวนี้เอาไปแทนที่นะแล้วก็จะมี status ที่แตกต่างกันไปในแต่ละวงแหวนอารมณ์ประมาณนี้แหละนะครับนี่ โอ้โห
果然还不到时候。
skip ด้านขวาบนได้เลย ดูครับคือถามผมว่าโอเคไหมอันนี้เป็นช่วงที่เปิดตัวไงมันยังไม่ได้แบบเล่นจริงๆจังๆเวอร์วังนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เล่นจริงๆแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า มันจะมีตัว
本座
สายอาชีพให้เล่นหรือเปล่าหรือว่าเขาจะปรับเปลี่ยนให้เราเล่นแบบนี้นะครับแล้วเราค่อยไปเปลี่ยนตัวสาย
你可算醒了。
อาชีพเอาเองนะครับตอนที่เราจับวงแหวนใหม่ๆหรือแปลกๆได้อะไรประมาณนี้นะ <coughs> เนี่ยอันนี้จะเป็นบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมเนาะเดี๋ยวทีนี้นะครับดูตัว map ครับผมเนี่ย map Open World แบบนี้นะอันนี้มันเป็นแค่ map หนึ่งนะครับจริงๆมันมีอีกหลาย map นะครับอีกหลายเมือง ที่เราสามารถไปได้เนาะการเล่นนะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับซ้ายบนเนาะให้แตะที่ quest ได้เลยนะครับแตะที่ quest นะครับแล้วก็เขาจะพาเรามาคุยนะเราก็เลยเฉยเลย โอเค นี่ครับ skip ได้เลยคือชอบตรงที่มัน skip ได้นี่แหละนะครับ เกมที่มัน skip ไม่ได้คือเกมไม่ดีนะไม่ใช่ละผมขี้เกียจรอ
好香。
นี่ครับ skip เลย นี่ครับมาถึงก็เจอนี่เลยนะครับนะตอนที่เราจะเข้าโรงเรียนนะ เจอสาย support อะนะ ดูดีขนาดนี้นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่นี่นี่ถอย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  ฟึบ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  นี่นี่ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน รวบตึงครับ เฮ้ยเฮ้ยลืมกดลืมกดลืมกด
我的领域。
นี่ นี่รวบตึงครับ ชึบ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 
风光
เอาออกมาออกมาแล้วก็รวบมาจัดไป
虚无星玄。
ดูเรียบร้อยครับผมชนะครับผมแบบสวยงามนะ ชนะแบบง่ายๆนะไม่ต้องอะไรเยอะนะ คือมันเวอร์วังอยู่แล้วนะครับเราข้ามไปเลยนะช็อต screenshot เราไม่ต้องไปดู
居然也是双。
โอเคผ่าน
你们先别高兴。
การเล่นตัวเกมอย่างเงี้ยก็จะเป็นการเล่นตามภารกิจตัว quest นะครับ เล่นไปเรื่อยๆเนาะแล้วเดี๋ยวมันจะมีเขาเรียกอะไรการแนะนำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ dungeon ระบบการ craft ของอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเปิดเพิ่มเติมนะ เนี่ยตอนนี้มันยังเปิดไม่หมดนะครับมันค่อยๆเปิดนะ ต้องเล่นไปเรื่อยๆ เปิดแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัว ทีนี้นะครับกด skip ด้านขวาบน skip ได้เลย
巴什莱克学院的徽章。
นี่มาแล้ว skip เรียบร้อยนะครับ
如果我记得不错，
โดนใครมาป่วนแล้วนี่ มาดูกันนะ
就你们
โหโดนลุมว่ะ
还想和武魂殿抗？
เราได้เล่นตัวหนึ่งนะ
做梦去吧！
นี่ครับ โอ้โห อลังการเวอร์นะ โอ้โห อย่างอลังการเลย โอ้ ทำไมมันอลังการอย่างเงี้ย <coughs> เพราะเป็นตัวไฟเอฟเฟกต์มันอลังการเกินนะ ยังไงอ่ะ โอ้โห มังกรออกมา ดูดิ โอ้โห ไม่ต้องร่วมนะ อัดใส่เลย
一群废物！
ยากของพระเอกเป็นสายควบคุมไง
让我亲自
อันนี้แบบ โอ้โห สาย damage นะ
来收拾你这个不知天高地厚的女人！
敢在我柳二龙面前大放厥词，
เนี่ยเดเอาเด เอาเด burn damage ใส่แล้วโห
让我看看 你到底是多厉害的东西！
ย เวอร์มากนะครับ เวอร์มาก โอ้ my god นี่เวอร์เวอร์วังไหมล่ะ เวอร์วังไหมล่ะ
跪下！
นี่ทีนี้นะครับผมก็จะมีการล่าสัตว์วิญญาณด้วยนะ ก็คือมันจะเป็นภารกิจปลดล็อกตามเลเวลเนาะ ไอตัวสัตว์วิญญาณก็น่าจะคล้ายๆตัวแรกที่เราสู้นะครับ
虽说这里是人类。
ที่เป็น งูยักษ์หรืออะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะ เราจะมาเอาเขาเรียกอะไรนะ วงแหวนวิญญาณอะนะ แล้วทำการต่อสู้กับเขาหน่อย
我们必胜！那当然了。
อ่ะ โดดมาครับผม โดดไม่อยู่ว่ะ
草木的力量。
ต้องใช้ไอตัวนี้ละ หญ้านะ โอ้โห โดนว่ะ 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 เอาเรื่องนะ
南迎天罗网，
นี่ รวบตึงหน่อย
风光来了。
นี่แน่ เราไม่ค่อยอยู่นะ ดีนะ ไอตัวเนี้ยมันสามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับ เนี่ย โจมตีระยะไกลก็ผ่าน HP ไปได้ชิวๆอยู่นะ
虚无星玄，
ใส่ไปเลย อัดไปเลย อัดแล้วไม่โดนนะ โดดไม่ไหวนะครับ โดดไม่ไหว โดดไม่ไหวอ่ะ เออ
南迎天罗网，
มา ตึงๆหน่อย ตึงๆหน่อย ล้มแล้วนะครับ การป้องกันหลุดนะครับ
来自星辰，
ทำการซ้ำนะครับ ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำซ้ำซ้ำ
虚无星玄。
ซ้ำ เรียบร้อยครับผม มาทีนี้นะครับ เราจะเอาวงแหวนวิญญาณเขานะครับของเขานะครับ ดูดิ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ตอนไอ้ก่อนหน้านี้น่าจะเป็น200ปีมั้ง นี่ดูอลังการเวอร์วังงานสร้างแท้ๆนะครับ ได้300 ปีขึ้นมานะ
比起之前考核的时候，
โอเค skip นะครับอาจารย์ก็มาพอดีเลย ก็ทำการ skip นะ นี่ครับเลเวลก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเลเวล10 15 ใช่ไหม นี่ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่
姐姐，
สนใจนะครับ
他醒了。
ลองดูเกมนี้ได้นะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะมีโหมดปลดล็อกเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นไอตัววงแหวนวิญญาณเนี่ย เราได้ปลดล็อกเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เราได้พวกEXP ต่างๆ มาทำการอัปเกรดไอตัว skill ตัวนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับเนี่ยได้วงแหวนมาใหม่นะครับ ก็เหมือนเอามาเพิ่มทักษะให้ตัวละครเพิ่มเติมด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนการล่าวงแหวนเนาะเดี๋ยวมันจะมีให้เราแบบไปล่าอันนี้เก็บ EXP ก่อน เนี่ยมันจะมีให้เราไปล่านะครับ ตัวนี้ที่เป็นรูปดาบไขว้เนาะเดี๋ยวเลเวล17นะครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีให้เราไปล่าเรื่อยๆนะครับนะก็จะมีบอกนะโอกาสได้วงแหวนวิญญาณ เท่าไหร่บ้างกี่ปีบ้างประมาณนี้ วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ